ประวัติ ดีเจแมน พัฒนพล หนุ่มลูกแบดบอย หวานใจใบเตยอาสยาม เข้าสู่ประตูวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักดีเจแมนและใบเตยอาสยาม เมื่อช่วงเช้าวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2562 ที่ผ่านมา โดยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่โรงแรมสยามแคมปินสกี้ พร้อมเชิญแขกมาร่วมเป็นสักขีพยานร่วม 1,000 คน ท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่น และสำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับดีเจแมนกันครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันครับ ประวัติ ดีเจแมน พัฒนพล ดีเจแมนหรือพัฒนพล มินทะขิน หรือพัฒนพล กุญชร ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2526 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะมนุษยศาสตร์ เอกสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยดีเจแมนเป็นลูกชายของคุณแม่ป๋อง พิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา นักแสดงอาวุโสชื่อดัง ซึ่งตอนเด็กๆนั้นแม่ป๋องชอบพาดีเจแมนไปที่กองถ่ายละคร ทำให้เขารู้สึกชอบงานในวงการบันเทิง และก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงในที่สุด ดีเจแมนเข้าสู่วงการบันเทิงจากเวที AF ดีเจแมนเริ่มเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว จากการประกวด True Academy Fantasia ซีซั่น 4 เมื่อปี 2550 แม้จะมีกระแสข่าวว่าใช้เส้นคุณแม่เข้ามาก็ตาม แต่แม่ป๋องเองก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน ทุกอย่างเป็นความสามารถและความพยายามของลูกชายเอง จนผ่านเข้าสู่รอบ 20 คนสุดท้าย และได้อยู่ในบ้านเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้น ดีเจแมนก็ต้องออกจากการแข่งขัน จึงชวดโอกาสเข้าไปล่าฝันในรอบ 12 คนสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดาย โดยในซีซั่นนั้นผู้คว้ารางวัล AF4 ก็คือณัฐศักดาธรนั่นเอง และหลังจากนั้นดีเจแมนก็ได้มีโอกาสเป็นดีเจคลื่นวิทยุคลื่น 103 Live FM พิธีกรรายการบางกอกกระซิบ และยังเคยเล่นมิวสิกวิดีโอ เล่นภาพยนตร์ และแสดงละครกับทางช่อง 3 มากมาย อาทิเช่น เรือนไม้สีเบจ ดินน้ำลมไฟ เหนือเมฆ เงารักลวงใจ ปัญญาชนก้นครัว และคุณชายพุทธิพัฒน์ และยังเคยเข้าร่วมการแข่งขัน The Mask วรรณคดีไทย โดยใส่เป็นหน้ากากขุนช้าง โชว์เสียงร้องสุดละมุนสะกดใจสาวๆได้ทั้งประเทศ ทางด้านความรักกับลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยาม แฟนๆตามลุ้นให้มีข่าวดีอยู่ตั้งนาน ในที่สุดดีเจแมนก็ได้คุกเข่าสวมแหวนขอสาวใบเตยแต่งงาน และได้มีพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี ซึ่งทางคุณแม่ป๋องก็แฮปปี้กับว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ซะด้วย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ขอให้รักกันเป็นนานๆนะครับ